โอ้ยเนื้อปลาครับ สวยครับสวย โอ้ย นึกว่าปลาแซลมอน ครับทุกเม็ดทุกชิ้น
อันนี้คือสวายสวายเขื่อนสิรินธรครับสวายแม่น้ำ
สวายแม่น้ำนี่แซ่บครับ
สวายแม่น้ำ
ครับกำลังซอยครับ ลาบซาครับลาบซา
ลาบซาลาบ
โอ้ย เนื้องามปานว่าปลาแซลมอนครับ ปลาเขื่อนนะครับนี่ปลาเขื่อนปลาธรรมชาติครับ กำลังซอยครับกำลังซอย ลาบซา
คนซอย คนซอยก็เสือก็บ่ได้นุ่งหรอกมันร้อน
ฮ้อนครับอากาศฮ้อน
อากาศร้อนแก้เสือซอย บางเทื่อก็แก้ส่งซอย <laughs>
บรรยากาศตอนแลงๆครับ กำลังโพเพครับ อยู่บ้านนอกคอกนาบ้านชนบทบ้านเฮาครับ บรรยากาศดีครับ หลังจากเมื่อคืนฝนตกครับอ่าครับพี่น้องครับ สามเมนูครับนี่คือหนึ่งครับสิหนึ่งครับนี่ หนึ่งกินกับบักพริกแก้วบักพริกดิบครับสุดยอดครับ อันนี้สิลาบซาครับ อ่า
งามแฮะ
อีกตัวนี้สิต้มครับ
ตอนสอดพอโล
โอ้ยโอ้ยมามามาพี่น้องมากินน้ำกันครับมื้อนี้สุดยอดครับเมนูอาหารป่า ครับ มา อันนี้คือสิตำบักหุ่งเนี่ยเนาะ
บัวครับเฮ็ดน้ำจิ้มเฮ็ดน้ำจิ้ม
โอ้เฮ็ดน้ำจิ้ม
แม่นครับเฮ็ดน้ำจิ้มตัวนี้
อ๋อเฮ็ดบักพริกว่ะ อ๋อ
ผู้ใดบ่มักเผ็ด
นี่ครับ เบิ่งทรงนี่คือสิเป็นแจ่วบักพริกดิบแม่นบ่นี่
แม่นครับใส่กับหนึ่งปลา
ครับสูตรเพิ่นนี่บ่ได้จ้ำครับสูตร
คุยอย่างเดียวครับ
คุยอย่างเดียวครับ นะครับสูตรเพิ่น สุดยอดครับ ครับมาแล้วครับบ้านข้างหม้อเฮาต้องคั่วซะก่อนแม่นบ่
คั่วให้พริกกับหอมกับกระเทียมมันหอม จึงค่อยเอาไปตำนะครับ
ห่วยบ่แม่นสิกินง่ายๆตัวนี้
บ่ครับบ่บ่
ต้องมีขั้นตอนในการเฮ็ดแม่นบ่
แม่นครับ
โอ
ต้องใจ้เย็นๆ
อ๋อ โอ้สูตรของเพิ่นครับ
คั่วให้หอมค่อยไปตำ
คั่วหอมๆเอาไปตำมาซั่น
แม่นครับ
สูตรเด็ดครับสูตรเด็ด อ่าคือสิแซ่บแล้วครับมื้อนี้ ย่านแต่เป็น หนึ่งปลาลาบปลาต้มปลาเมาแหล้วครับมื้อนี้ เอ้ย
ใส่กระบอกกับใบเขาปีสี่ศูนย์
ช่วงนั่งถ่ายพี่น้องครับ กินมักท่านไปนำทางกุกเพิ่นเฮ็ดแก้วครับ บรรยากาศบ้านๆพี่น้องครับ อีสานบ้านเฮาครับ อุบลราชธานีพี่น้องครับโอ้ยสวยงามบรรยากาศดีครับ ริมถนนพี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี อยากมาสัมผัสเฮ็ดแนวอยากแนวกินกินน้ำข้าวแลงนำกันก็ยินดีต้อนรับนะครับเด้อ มาได้ครับมาได้ อีหยังอีกบาดนี่
มะเขือเทศครับ
บักเขือ บักเขือเทศ
แมนครับ
เราเป็นหยังเป็นหยังคือบ่อั่นขัวคือบ่อั่นข้างไฟพร้อมกัน
กว่าคนละเทือ
คนละเทีย
แมนครับ
เป็นหยังคือเฮ็ดคนละเทียเป็นหยังคือบ่เฮ็ดพร้อมกันมันแล้ว
บ่
มันต้องมาเสียเวลาอีก
บ่มักแบบนี้
มักแบบนี้
แมนมักแบบนี้
โอ้ ยบอกแล้วก็ว่าให้ผัดพร้อมกันเฮ็ดพร้อมกันมันยังบ่เสียเวลา
บ่บ่มักคนละเทือ
ก็นี่เห็นบ่ล่ะทาโดนอีกบาดนี่ นั่น
ตาอีกต้องกินท่านได้กินของแซ่บต้องใจเย็นเย็น
กระแทนที่สิขัวกับบักพริกกับไอ้เครื่องยุคกกันให้มันแล้ว นี่ก็ต้องมาขาเฉพาะบักไอ้ขัวเฉพาะบักเขือเทศบาดนี้
แม่นครับ
โอ้เสียเวลากินไปอีก เป็นยังไง เฮ็ดคนแบบนี้มันมันบ่แม่นเด้เป้า
บ่ได้บ่ได้บ่ได้เปลี่ยน
เออ
เปลี่ยนต้องเปลี่ยนเซฟใหม่แล้วเปลี่ยนบ่ได้
ต้องเปลี่ยนบ่
บ่ได้เปลี่ยนเซฟใหม่แล้วแนวนี้
มันเกิดอีหยังขึ้น
โอ้ย
แทนที่สิขัวขัวให้มันแล้ว
เสียเวลาอีกแล้วแม่น
แม่นว่าล่ะ เฮาก็บอกว่าขัวให้มันแล้ว
เป็นหยังคือบ่ขวยมันแล้วฮะ
บ่บ่มักมักมักคนละเทือ
เป็นหยังคือบ่ขวยให้มันแล้ว
แม่นบ่ต้อง
ต้องมาเสียเวลาอีกบ่เนี่ยโอ้ยยามใดสิได้กินข้าวเห็นตั้งแต่กล้องเขาหน่อยก็ยังขาม ก็ยังขาแม่เลย
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
เอาเอาไปเบิ่งครับไปเบิ่งพี่น้องนี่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 แทนที่สิขัวกับบักพริกให้มันแล้ว นี่
เสียเทศสิเพชร
นี่แหละปัญหาเห็นว่าเราเกิดเรานี่
สิเพชรกู
บานละพึ่งมาขัวแทนที่เตาว่างนี่สิเฮ็ดอื่นๆหรอปะเนี่ย
ผมขอโทษผมลืมเก็บใส่
น่ะ เอายอมรับเราก็เศร้าพี่น้องเพิ่นยอมรับแล้วเอาเพิ่นผิด
ผมขอโทษครับ ผม
ขอโทษขอโทษผู้ชมเดี๋ยวนี้
ขอโทษครับผม
เอ อ
ผมลืมเก็บใส่ครับ
เอา
มานั่งนี่แหละ ยังเอาน้ำแม่นรถหมูหน้าหมูหลังเลย
ทุกก้อนใหม่
หนึ่งปลากับบาทเนี่ยหนึ่งปลาอ่า หนึ่งปลาใส่เอ็นเพิ่นอิหยังเหรอ ใส่บะเขือบ่
แม่นครับใส่บักเขือ
บะ
ใส่ไปเลย
เขือโอ้เอาเป็นหน่วยเลยบ่ยัน
แม่นครับ
บ่ได้ผ่าเครื่องบ่
บ่ครับบ่ทะบ่พา
โอ้ยสูตรนี้บ่ผ่าครับ แล้วก็เห็นดอกอีหยังบ่นี่ ใส่ดอก ใส่ดอกแค่
ใส่ดอกแคที่เธอไม่แคร์เรา
เออใส่ดอกแค่น้ำ
ดอกแคใส่ที่หลังครับมันสุกง่าย
อืม ดอกแค่ใส่ทีหลังครับ ปิดฝาหม้อไว้บัด ว้า
เตาแก๊สโบราณ
คุยเท่านั้นถึงจะแซ่บ
ยามใดก็สิฮอดวิสกี้ขาวปีสี่สิบครับไว้มันยังมี
หาล้านนี่ยังบ่เศร้าอยู่ความอยาก
ฮะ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 
สี่สิบห้าล้านยังบ่อยู่เลย เศร้าความอยาก
นี่ยังนี่ซอยซ่าบ่ แม่นอยู่บ่
จะหอมจะหอม
เกือบเกือบแมนครับเกือบแมน
เนี่ยซอยอีหยังขนาดเขียวๆโอ้ใบมะกรูด <laughs> ว้ายก็นึกว่าซอยซ่า
ใบมะกรูดครับ ใบมะกรูด
ขอเสียงหน่อยหนึ่ง
เอาลองแพ้
มันจะเบิดลองไปแล้วนะเนี่ย
ไปบุญ
มีบ่หลายหรอกมันมีบ่ได้เที่ยวทำเที่ยวนะมัน
ไปไป
มันพาไปนอนบังกะโลนี่แหละ
อ่าครับปรุงบัดนี้ปรุง
ไปไปลองแพ้มันมันบ่มีมันบ่มีหยัง
อ๋อ การลาบปลานี่เฮาต้อง
ไปนอนบังกะโลเนี่ยเจ้าของถึงแห้ง
ต้องต้องไอ้
ว่าสิว่าบ่มีหยังบ่อีปาง
นอนตื่นก็ยังถึงคือเก่าอยู่
บ่บ่ต้องเอาไปคนครับเพราะว่าเนื้อปลามันสิเละ
อีปางพาไปปีปีก่อนนั่นบ่แม่นปีกายปีก่อน
เราต้องปรุงอยู่ข้างนอกก่อนยังเอาไปเทครับ
เมื่อ
เรียบร้อยเอาไปเทบาด
ออกจาก ท่าแล้วก็ไปไปเรื่อยๆก็ไปจอด
อ่า เรียบร้อยครับ
ไปจอดก็ไปเล่นน้ำเล่นในไปแล้วก็
ถือว่าแล้วนะครับ
เมื่อยแล้วก็ขึ้นจากหันก็ไปมองไม่
เอ้ย
ก็ไปเล่นน้ำอีก
นี่ครับลาบซาครับ
ใช่มันแคบ
แทนที่ แทนที่หมองมันไปจอดมันสิมีร้านค้า
เอาละครับตักแล้วครับตักแล้ว อันนี้เป็นลาบซานะครับ ลาบซาครับลาบซามันลาบซาหรอกลาบปลาจะหินนี่แหละ
ลาบซาลาบลือ
แจ่วสดแจ่วสด
เขาซาเขาซาดอกว่า
สบาย เถียงกันอยู่
เรียบร้อยครับเรียบร้อยมาเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกันบาทนี่
ไม่เถียงไม่เถียงปวดจะทำ
อันนี้คือลาบสาต้มยังไม่มานะครับรอต้มแล้วก็มีนึ่งปลาด้วย
นี่ยังก่อน
มีแจ่วพริกดิบด้วย
ปลาที่หนึ่ง
เอาให้เปี่ยวเลย เอาเปลือก
ไม่ปะปึง
สี่ร้อยยังขาดทุนอยู่เลย
ไปยัง
จะร้อยห้าสิบแล้ว
ไม่ได้ซื้อซื้อปลาก็ซื้อปลาร้อยสี่สิบ
ว่ามันใส่มันไปซื้อเรา